สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุคิดลีธนศักดิ์สกุลนะครับผู้บริหารบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับวันนี้เราจะพามาแนะนำ MITSU TRITON นะครับตัวนี้ 4x4 นะครับมีรายละเอียด detail ยังไงเราไปชมพร้อมๆกัน เรามาชมกันว่า MITSU TRITON นะครับ 4x4 ปี 2020 คันนี้มีการตกแต่งตัวกระบะดั้มรายละเอียดอะไรเข้าไปบ้างนะครับตัวกระบะดั้มทรงนี้เขาเรียกว่าทรงท้องเรือนะครับที่ทางบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการของเราได้ทำการออกแบบและดีไซน์ในรูปแบบที่แปลกใหม่นะครับจึงอยากจะมารีวิวแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับว่ามีความแตกต่างจากกระบะดั้มทั่วไปอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดนะครับเริ่มต้นจากตัว ด้านหน้าก่อนดีกว่าครับผมนะ รายละเอียดด้านหน้าของเรานะครับทรงกระบะตรงนี้ก็จะเป็นแผงทึบทั้งหมดเลยนะครับมีตัว ด้านบนสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับผมส่วนด้านข้างตรงนี้จะ ปิดทึบทั้งหมดนะครับก็ ส่วนฝาท้ายนะครับก็ยังเป็นการเปิดปิดอัตโนมัติแต่ไม่สามารถที่จะเปิดฝาท้ายออกได้นะครับแล้วก็ตัว ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดออกได้เหมือนกันนะครับผมเราจะมีตัว ล็อกฝาท้ายกันระเบิดให้อีก ข้างละ1ตัวนะครับผมในกระบะทรงท้องเรือของเรานะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับมี เพิ่มเติมนะครับนี่คือกล่อง เก็บของอเนกประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเก็บ สิ่งของสำหรับจำเป็นในการใช้งานนะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับก็จะเช่น สลิงหรือผ้าใบไว้สำหรับลากหากเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้เราสามารถที่จะเก็บเข้าไว้กล่องเครื่องมือมีทั้งซ้ายและขวานะครับผมความพิเศษของเจ้ากระบะทรงท้องเรือของเราคันนี้นะครับสามารถที่จะบรรจุนะครับ สินค้าได้มากกว่าทรงทั่วไปนะครับโดยรายละเอียดนะครับของตัวกระบะนะครับมีความกว้างนะครับอยู่ที่1.80 เมตรนะครับผมแล้วก็มีความสูงจากพื้นกระบะถึงบนกระบะนะครับอยู่ที่90 เซนนะครับแล้วก็ความยาวจาก ท้ายกระบะไปถึงหน้ากระบะนะครับอยู่ที่2.40 เมตรนะครับผม ส่วนภายในกระบะของเรานะครับคันนี้ได้ทำการกุสแตนเลสนะครับภายในทั้งชุดเลยนะครับผมเพื่อความต้องการของลูกค้าที่ระบุในการใช้งานเราสามารถดีไซน์และก็ออกแบบตามความต้องการของลูกค้าครับผมส่วนช่วงล่างใต้กระบะดั้มมีอุปกรณ์อะไรเข้าไปเพิ่มเติมเดี๋ยวเราเข้ามาชมกันนะครับผมการใช้งานนะครับของรีโมทดั้มของเรานะครับก็จะเหมือนเดิมนะครับก็มี up แล้วก็มี down นะครับตัวนี้ up กับ down ครับขึ้นก็กด up นะครับผม เรามาชมกัน ตัวนี้อาจจะขึ้นสุดไม่ได้นะครับเรามาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมตัวด้านล่างที่เราได้ทำการออกแบบนะครับเฟรมคัสซีตัวนี้นะครับเป็นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีกระดูกรายละเอียดตัวด้านข้างเพื่อจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระบะนะครับทำให้ตัวทรงกระบะทรงนี้มีความบึกบึนและแข็งแกร่งนะครับเพิ่มสมรรถนะในการใช้งานอเนกประสงค์แน่นอนนะครับส่วนตัวเฟรมคัสซีนะครับก็เป็นการดีไซน์นะครับของบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดของเรานะครับได้ออกแบบและดีไซน์ไม่เหมือนใครแน่นอนครับผมตัวนี้เฟรมคัสซีที่ลดแรงยืดหยุ่นนะครับในการบรรทุกนะครับทำให้รถมีแรงบิด ได้ดีกว่าคัสซีปกติทั่วไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าด้านล่างของกระบะดั้มทรงท้องเรือคันนี้มีชุดไฮดรอลิกตัวไหนอยู่บ้างนะครับผมก็เริ่มต้นจากตัวนี้ครับตัวส่งกำลังนะครับเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกนะครับที่ทำการส่งกำลังไปที่ชุดกระบอกดั้มนะครับที่สามารถทำให้ตัวกระบะดั้มเราสามารถยกดั้มเทได้นะครับผมเรามาชมช่วงล่างกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้ได้มีการตกแต่งจาก standard ไปอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตัวล้อนะครับเราเปลี่ยนมาใช้ล้อนะครับขนาด 16 นะครับเป็นลายเบลเล่นะครับรัดด้วยยาง 265 75 R16 นะครับตัวนี้เป็นยางของฮันคุกนะครับ ลาย MT นะครับผม แล้วเรามาชมกันตัวที่รับน้ำหนักของเรานะครับเป็นการเสริมแหนบเข้าไปนะครับจาก standard นะครับ3ตัวนะครับตัวนี้ 1 2 3 นะครับผม แล้วก็มีชุดนะครับอุปกรณ์ลากนะครับตัวนี้เป็นแท่นลากเป็น2ระบบนะครับมีทั้งหัวบอลแล้วก็ตัวลากครับผมกระบะทรงท้องเรือติดตั้งบนมิตซูไททันปี 2020 4x4 คันนี้นะครับ ติดตั้งและจัดจำหน่ายโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับโดยเฮียเก่งนะครับยินดีให้คำปรึกษาและก็ยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากติดตามช่องทางของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับ Facebook นะครับ YouTube Instagram Line เราจะขึ้นช่องทางข้อมูลการติดต่อให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้โทรเข้ามาสอบถามหรือสงสัยข้อมูลใดๆก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้โดยตรงเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณที่รับฟังรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับผมก็ถือโอกาสอวยพรนะครับปีใหม่ปี 2564 ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับผมเฮงๆรวยๆต้อนรับปี 64 ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ